สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลุยประตูผีหนึ่งนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาเล่นคนเดียวนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะผ่าน ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยหมดเนี้ย ก็มาลองดูนะครับว่าคนเดียวจะผ่านหรือเปล่า เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเล่นปืนนี้ก่อนนะครับ บอมหมู เดวิลบาซูก้านะครับ
This war will destine our fate.
โอเค
I've told you not to rescue the pet by the road.
เสียงอะไรมันดังจังเลยวะ โอเคเบาแล้วนะ เบาแล้วหรือเปล่าเนี่ย เอายังตายไม่หมดนี่หว่า โอ้คราวนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยเว้ย เพิ่มหน่อยนิดนึงนะ โอเค ก็ที่ชุบกับที่กดเลือดก็มีใช้ได้นะครับ แต่เดี๋ยวมาดูจบเกมกันว่าจะเหลือเท่าไหร่ ขึ้นเรือไปครับ เอาเดยิงธนูมา เรายิงบอมหมูไปเว้ย เอาไม่ตายวะพวกนั้น ตายเด คราวนี้ยิงไอ้นี้นะครับ ยิงไอ้ป้อมธนูเนี่ย โอ้โห เลือดกว่าจะลด ต้องใช้ EX เลยไหมเนี่ย เอา EX เลยแล้วกัน นี่ EX ครับ ไปโดดข้ามไป มีลูกน้องอีกคราวนี้ นี่ยิงไปเลย เรามี skill กันเรามี skill barrier นะครับ สามารถยิงไอ้นี้ได้เลย ยิงลงพื้นนะครับ ยิงไปไหนเนี่ยเรา โดนอะไรวะ ยิงรัวๆยิงรัวๆ ฟึม ลูกน้องมันเกิดเรื่อยๆแล้วเนี่ย โอ้โห ด่านนี้ใช้ มันมี <laughs> ด่านนี้มัน เอ้ย ลืมกด F เลยอะ โอ้ มา EX เลยก็ได้ มา เข้ามา ฮ่าฮ่า ยิง EX ใช้ EX เลย ไม่ทันใจนะครับ ยังเหลืออีกเหรอ อ้าว ลูกหมด โอ้ย ลูกเยอะอยู่ 600 กว่าลูกอ่ะ โอ้โห ใช้จะหมดไหมเนี่ย โอเค ประตูเปิดแล้วนะครับ เอาบอมหมูเข้าไปดีกว่า อยากเล่นไม่ใช่หรอก เพิ่มกระสุนกันดีกว่า ชึบชึบชึบ ดูด เออไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ ระเบิดเยอะจริงๆ ไหนลองปาเฮลิคอปเตอร์ไปดิ วิว โอ้โห แรงแรง ตุ้ม เอ้า ไม่โดน ตายเกลี้ยงครับ เอาแก๊สพิษไป ปึ้ม เกิดตรงไหน นรกกันไก่ หมดเด้ ไปเด้ ไปเด้หมดไหมหมดไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาย ยิงใส่พื้นเลยตั้งห่วง เอาอีกตัวนึงอยู่ไหนวะอ้าวเอาแอบบอแอบบอ จาน3ครับเอ้ยรู้สึกว่าจะอยู่ทางนี้นะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่แล้วล่ะ นรกต้นงิ้วครับด่านนี้ด่านแล้วด่าน3ปรึม ปรึม ตาย ตาย ตายยิงไม่จำกัดเลยครับ <laughs> อันนี้เป็นผลของ skill สัตว์เลี้ยงนะครับเพิ่มกระสุน skill เพิ่มกระสุนอันที่2ที่ผมมีอยู่นะครับ มันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อ่ะมันสามารถเพิ่มกระสุนได้เมื่อเรายิงศัตรูนะครับเดี๋ยวยิงให้ดู นี่ไม่เพิ่มนะครับ นี่บางทีมันก็อาจจะเพิ่มนะครับ มันจะออกเหลืองๆรอบตัวเรานะครับ นี่ไงมันเพิ่มให้ละ1ลูกนี่เพิ่มให้อีกแล้ว คราวนี้ ด่านอะไรเอ่ย ด่านนรกกระทะทองแดงนะครับ โอ้โหพวกนี้อึดนะเนี่ยสงสัยต้องใช้เอ็กจริงๆแล้วโอ้ยเอาพวกนู้นกัน พวกนู้นไม่โอ้โหติดตะโลอีก ตายด้วย ตาย ตาย ตายดิโอ้โหโคตรอึดอ่ะ เออ ตาย ตาย ยิงรัวยิงรัว <laughs> โคตรรัว เอาเลือดจะหมดละเพิ่มเลือดกัน โอ้เข้ามาด่านเนี่ยขุมที่เท่าไหร่เนี่ยขุมที่6แล้วครับ โอเคยิงไป ผมจำได้ไหมมันอยู่2ฝั่งนะครับนี่ด่านนี้ผมจำได้อยู่ เอายิง <laughs> ยิงอะไรยิงไม่โดน โอเคต่อไป มันออกมา4ฝั่งใช่ใช่มันออกมา4ฝั่ง ไปฝั่งแรก ฝั่งที่2ฝั่งที่3ฝั่งที่4ไม่ตายไม่หมด ฝั่งนี้ยังมีอีกเหรอ เหลือไหม เอ้ยโอ้ยอ๋อ EX เลยก็ได้ โอเคผมใช้ EX เลยกัน ตายเท่าไหร่ตายไป2แล้วโห โอเครอบนี้ขออยู่ในข้างในนี้แล้วกัน กับระเบิดวางไว้ก่อน ฟึบ มาเข้ามา เข้ามาเลย เออ <laughs> ต่อไปอ้อยด่าน10เดี๋ยวเป็นไอ้นู้นนี่ว่าเดี๋ยวผมขอเก็บบอมหมูแล้วกัน โอเค ด่านนี้ใช้ EX ไปก่อนเนาะ เพราะว่าบอมด่าน10มันน่าจะเป็นไอ้ผีไอ้นี่ อะไรเขาเรียก <laughs> ผีจีนโดดดึงๆอ่ะใช่ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะใช่ โอ้โห ไข่เทพทูนี้มันวิ่งไวจริงๆเลย เอ้ยด่าน9หรือเปล่าวะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเอา EX เลยกันไม่ใช่ EX เอาบอมหมู โอ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน มันแอบอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่แอบเหรอ โอเค โอเคด่าน9ด่าน9ผมจำด่านผิด เป็นผีที่กระโดดนะครับ มา เข้ามาพวก นี่ใช้บอมหมูมันได้เปรียบครับผมจะเอาแต้มพิเศษด้วย นี่เข้ามาเลย เดี๋ยวจะยิงลงพื้นรัวๆขอโอ้ยเอ้ยเอาบอมหมู มาดิไอ้ผีกองกอยโดดหยุดได้หมดไหมหมดไหมพวก เกี้ยง EX ต่อ EX ต่อ <laughs> เอาเข้าสู่ขุมที่10แล้วโอ้ยพวกนี้ แม่งโคตรโหดอ่ะบอกเลยผมตายเยอะแน่ด่านเนี้ยตอนนี้ตายแค่3นะครับ ต่อไปตายสัก20 <laughs> เวอร์เวอร์เวอร์ไปหนีก่อน ผมมี skill กด Z ด้วยนะกด Z เพิ่มเลือด15นะโอ้ย แม่ง พุ่งโหดจริง ตามมาตามมา ขึ้นมาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กด Z นี้ต้องรออีก300วินะครับถึงจะกดได้อีกรอบแต่ผมกด F อุ้ยด้านบนแม่งมีพิษด้วย ทำไมล่ะ เอ้ยอย่าพุ่งอย่าพุ่ง ตายเดี๋ยววะ แม่งเอ้ยอึดจริงๆ ตาย เอารองเท้ารองเท้าวิ่งไว เอาไอ้นี่ด้วย ฟิบทัน <laughs> ทันด้วยเว้ย อันนี้ขอบอมหมูแล้วกัน อันนี้แม่งเยอะเยอะมากอ่ะ โอ้ยโอ้ย <laughs> แม่งโคตรรัว โอ้ยโอ้ยไอหมาวอย เพียบเลย เอาโป่งโป่งไปกิน ไม่แดก ติดมุมติดมุมเอ้ยเฮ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 ้ย พวกนี้แม่งระเบิดนะเนี่ยมันระเบิดนะเนี่ยตายตายตาย โอ้โหเอ้ยโอ้โหตายบอมหมูมา ตาย ตายเด้ ตายดูวะ เยอะจริงๆเอาอีกตัวไหม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว เอาตรงนี้ก่อนชื่อ นี่โอ้ยอะไรวะ แม่งโดนเต่าทับหรือโดนธนูวะ โอ้โหเลือดลดอย่างไวเลย ไม่ได้ดูเลือดตัวเองนะ ฝั่งนู้นก็เยอะ ยิงไปยิงไปเรื่อยๆโดนกลัวเสาร่วงลงมาทับเนี่ย ตายเดี๋ยววะ เหลือ8ตัว โอ้โหเสานี้แม่งอย่างไวเลยขึ้นลงอย่างไวเลย <laughs> อย่าคิดลึกอย่าคิดลึก หมดไหม โอเค13ครับเพิ่มส่วนกัน มา บ่อเลือดครับ มาเลย ยิงไปเลย ยิงต่อเลย ตายดิวะ นนเป็นกองเลย โอ้โหเยอะชิบหาย เอ้ยเลือดจะหมดโอ้ยลืมดูเลือดเลยเดี๋ยวเสียงเมื่อกี้ กด F ยาวๆ ตาย เอ้า ตายดิวะ เหลือ3พวกมึงใช่ไหม โอเค ปุ้ม หมด14ครับโอ้ยต่อไปมันด่านบอสละเดี๋ยวมีปืนแรงๆมั้งวะ ไม่มีเลย โอเคเอา EX นี่แหละลบฟึบ ด่านนี้ใช้เวลานานหน่อยนะเอ้ยบอมหมูยังอยู่เหรอ <laughs> บอสออกมาเด้เอือมา ไอ้บวยหัวคอสมึงอยู่ไหน ออกมา 1-1ได้ กดซัดกดซัดเพิ่มเลือดฟึบ <laughs> เอ้ยลดไป 5% แล้วเว้ย <laughs> เอ้ยขอรองเท้าก่อนเว้ย ลืมดูเลือดเลย เอาไปเฮลิคอปเตอร์บินไปชืบ ไม่โดนเลย ตัวเล็กก็เยอะเหลือเกิน แต่ว่านี้ผมก็เหมือนใส่รองเท้าเนี่ยวิ่งโคตรไวเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้ใส่รองเท้านะเนี่ยใส่รองเท้านี่โคตรไวอ่ะ ใส่รองเท้ากัน แล้วพวกหานี่ติด slow อีกโอ้ย รองเท้าเว้ยไปวิ่ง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  โหติด slow ให้ตายเถอะ เอ้ย พอได้แล้ว เหนื่อยนะเนี่ย เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออหมดสักที เฮ้ยบอสปล่อยท่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าโหดละ ถ้าบอสตัวผมนี้แม่งไม่รอดนะบอกเลย มีลูกน้องมาขวางเยอะเลยเนี่ย โอ้ย ตายตายห่าตายห่า โอ้ยตายตายตายจริงนะเนี่ย โอ้โหตายเท่าไหร่วะ9แล้ว โอ้โหพอไปถึงด่านสุดท้ายแม่งจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยมายิงรัว ยิงรัวยิงรัวยิงรัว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  เอ้ยยิงรัวยิงรัว โคตรมันอ่ะ เดี๋ยวยิงตัวเล็กเอา skill กัน skill ยิงรัวครับ นี่ได้รองเท้าครับ ไม่เอา เราจะยิงรัวโอ้ย โอ้โหเหนื่อยวะเนี่ย 50% แล้ว รองเท้า ขอรองเท้าก่อน อุ้ยตาย แม่งตบทีเดียวตายเลยอะ โคตรโหดเลย โอ้ย
It is an honor.
โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้โหกระตุกอีก ตายเดี๋ยวว่ามึงอะ ไอหมาไอวัวไอกระทิง เอ้ยเฮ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 ้ยบอสแม่งติดไฟแล้ว โอ้โหตายไป13แล้วไปเฮลิคอปเตอร์ ฟืบโอ้โหติด slow อีก ตายมาเยอะแล้วเนี่ย โอ้ยกระตุกอีกโอ้ยกระตุกกระตุก ทำไมมันกระตุกวะ โอ้ยเหลือ 39% แล้วครับ มาเข้ามาบอส เข้ามา
I'm the general.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรอีกเนี่ยท่าอะไรอีกเนี่ย เอ้ยเอ้ยตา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 ย โอ้ย แม่งเอ้ย เอาตายตายอีกแล้ว ด่านนี้ตายไปเยอะเลยเนี่ย โอ้ยเบื่อฮานูชิบหายยิงเลยเนี่ย ไอหานี่ก็ทำให้สโลว์อีก โอ้ย มึงนี่ ไอหมาไอ้หมาหรือหมาวะ โอ้ยทุบหัวอีก
I'm the general.
บอสปล่อยท่าอีกเนี่ยมา วิ่งเข้ามาวิ่งไม่ทันกูหรอกกูเทพทูเว้ย เติมบัตรมาไอสัตว์ <laughs> โอ้ย แม่งเอ้ย ไอ้บินไป โอ้เหลือ 15% แล้วครับท่าทางเฮ้ย เฮ้ย skill โหดต้องไปเอาแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเค เอาสักอุ้ยแม่งเอ้ย อดเลย ขอเถอะขอเถิด ขอเถิดขอเถิดขอเถิดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวขอได้แล้วแม่งตายเฮ้ยยังมีอีกอันยังมีอีกอัน บอสบอสขอเถิดขอเถิด มึงตายแน่บอสถ้ากูได้อะกูตายเอง ไอ้สัตว์เอ้ยตายทีกับมึง เอ้ยดรอปกล่องเว้ย เฮ้เหนื่อย โอ้ยต่อไปด่าอะไรเนี่ย ปืนไหนดีโอ้โห EX นี่แหละ ปลอดภัยสุดแล้วตอนเนี้ย ผมตายไป20ตัวเนี่ยโอ้โห ถ้าเยอะขนาดนี้ขอยอมตายครับ แม่งลุมไปตรงนู้นคนเดียวอ่ะให้ตายเถอะ รอดก็เทพเจ้าแล้วแหละโอ้โหด้านหลังมีอะไรอีกเนี่ยไอหมา <laughs> โอ้โห แม่งถ้าจะเยอะขนาดนี้นะเอาอะไรไปบอมหมูเลยไหม เดี๋ยวรอบหน้าเฮ้ยผมว่าผมมีปืนอีกปืนหนึ่งนะแต่ผมไม่ได้ลองเลยว่ามันแรงแค่ไหน อยากลองดูเหมือนกันนี่ ปื๊บ ได้อยู่เหมือน300นัดนะครับ <laughs> แต่อันนี้มันสามารถเปลี่ยนศูนย์ได้ ไม่เอาไม่เอา โอ้ มา ปอมหมูนี่แหละ ปอมหมูนี่แหละ ตายหรือว่า drop เยอะจริงๆเดี๋ยว2ตัวแล้วเว้ย drop เพียบเลย วิ่งไวไปด้วยฟึบ ด่านนี้ด่านอะไรโอ้ยโบนัสนี่มาด่านโบนัส ด่าน16ครับ นี่ มาเลยมารวมกันเยอะเยอะเยอะเลย เยอะเยอะเลย ชอบอย่างเงี้ยชอบที่สุดเลยอุ้ยตาย เอา4ตัว เฮ้ยมา EX ต่อ เฮ้ยเปลี่ยนปืนไปเรื่อยครับตายไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้26แล้ว ตายโคตรเยอะเลย รอบต่อไปก็คงเป็นบอสแล้วนะ บอกเลยหนักอะ งานหนักเลยงานหยาบเลยอะ ไอ้กระทิงไม่ใช่ม้านี่หว่า เอาแม่งไม่โดนทะลุไปได้ไงวะเนี่ย ตายดิ โอ้ยติด มาอยู่ไหนวะ โอ้ยแม่ง ยังวิ่งทันอ่ะ โคตรเร็วเลย มามึงเข้ามา เอ้ยหมดยังวะ เหนื่อยแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวบอสอีก เอาอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เอ้าอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เฮีย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนมึงออกมา มึงออกมา เอ้าอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ เฮ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่อ้าวมึงเอ้ย เฮีย อ้าว มึงนี่แอบเก่งเอ้า เฮ้ยเอ้าทำไมภาพหายวะ ปัดโช บอสมาแล้วนะครับ มา ผมมีวิธีเอาไอ้ตัวนี้คือต้องเอาสี่รูมายิงมันนะครับ เดี๋ยวมีสี่รูไหมวะ ไม่มีสี่รูเลย เอาบอมหมูแล้วกัน มาอย่าไปลุมเพื่อนเราสิมันไม่ดี ถอยออกมา เราต้องเอาสี่รูมายิงไอ้นี้นะครับถึงจะได้300นัดไม่ใช่300นัด300นัดนั่นแหละแต่เป็นสีแดง800นัดสิได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวต้องยิง EX ก่อนEX <laughs> โอ้ย อยู่ไหนวะปืน เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ยหาย <laughs> มันหายไปไหน เฮ้ย ช่างมัน จากนี้เราก็ยิงด้วยความสามารถของเราแล้วกัน ตอนนี้ผมตายไป32แล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เผาอะไรวะตกใจหมดเลยคิดว่าบอส ยิงสีแดงแล้วกัน สีขาวแม่งตายง่าย ตายโคตรง่ายอ่ะ มาขวางจะยิงสีดำ เอาสีดำมา เข้ามา สีขาวก็ขวางอีก ยิงสีดำ สำหรับบอสนี้ต้องตายพร้อมกันนะครับ มันถึงจะตาย ถ้าเกิดสีใดสีหนึ่งตายแล้ว อีกตัวหนึ่งมันจะชุบให้นะครับ ภายใน10วิ งั้นผมยิงสีขาวให้ตายก่อนแล้วกัน ยิงสีดำตัวเดียว <laughs> เฮ้ย แม่งเหนื่อยเนี่ย แม่งสีขาวก็มาบังสีดำเลย สีดำแม่งอึดที่สุดอ่ะ โอ้ย ตาย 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 มึงตาย มึงตาย ตายอีกแล้วผม ลูกน้องก็เยอะ เลื่อยก็เยอะ สิ่งกีดขวางก็เยอะ โอ้โหย เอา ขวางจริง ตายดูวะ เหนื่อยแล้วนะเว้ย โจมตี โจมตี ขึ้นมาแอบด้านบนแล้วกัน เฮ้ย ตัวสีดำเพิ่งจะ80 สีแดงจะตายหาละ ไม่ใช่สีแดง <laughs> สีขาว โอ้ย ช่วงนี้เป็นไรสีเนี่ย ปล่อยแม่งให้ตายก่อนแล้วกัน ขวางยังเลย ขวางโล่งจริงเนี่ย เดี๋ยวมึงได้ตายจริงๆแน่ ต้องห่วง โอ้โห แล้วตั้ง20นาทีผมว่าผมผ่านอยู่แล้วแหละ ชุบผมตั้งเยอะแยะ เอามาผ่านเล่น มา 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 สีขาวให้ตาย สีดำด้วย ไอ้หมาเยอะจริงๆ เฮ้ย ตกใจหมด ตายเถอะมึงอะ ไอ้ลิ้นยาว เฮ้ย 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 มึงทำอะไรกูเนี่ย เอ้ย มึงทำอะไรกู โห เมื่อกี้ขยับไม่ได้เลยอะ เอาสีขาวตายไปก่อนเนาะ ตายไป เอาสีด้วย พอสีขาวตายก็เดี๋ยวมันก็ฟื้นมาใหม่ครับ ฟื้นมาเลือด 50% นะ อีก10วิแหละ เดี๋ยวมันจะนับถอยหลัง10วินี่ไง ถ้าเกิดยิงบอสสีดำไม่ตายก็ สีขาวฟื้นมาใหม่ ไม่เป็นไรผมจงใจยิงให้มันตายไปก่อนนะครับ มันขวางนี่ไง คราวนี้เดี๋ยวสีขาวก็มาช่วยสีดำแล้วเนี่ย อะไรยิงให้มันเลือดเท่าๆกันก่อน ผมว่าต้องยิงสีขาวให้ตายสักรอบอะ <laughs> สีขาวมาขวางแล้วไง นี่ไงมาละ คู่หูดูโอนะครับ ขาวดำ เฮ้ย นี่ไงมาอีกแล้ว มาติดกันอีกแล้ว ไม่ได้คิดจะฆ่ามึงเลย แต่มึงอยากตายเองนะ บอลหาที่เองนะ แม่งตายโคตรไวอะ ดู <laughs> ยิงแม็กหนึ่งแม่งจะตายอีกแล้ว เอาแม่ง ไปขึ้นไปหามัน ปล่อยลูกน้องมันไว้เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวกูขึ้นไปหามึงเอง ไม่ต้องลงมาหากู เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยลูกน้องมันเยอะ เอาสีขาวให้แม่งตายก่อน เหนื่อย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  โอ้ยสัตว์สัตว์ แล้วสีดำอยู่ไหนวะเห็นแต่สีขาวโอ้ยด้านล่างมีหมอกด้วย วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยติด บอสแม่งใช้ skill อะไรวะเนี่ย ติดเลยแถมโดนไอ้หมานี่แม่งทำ slow อีก หมาหมา หมาหรือหมาเรียกไม่ถูกเนี่ย ไปวิ่งหนีวิ่งหนีบอสจะทำกู slow หลบหลบหลบไปโอเคอยู่ด้านบนละ ได้เปรียบละ ผมชอบอยู่ด้านบนนะมันที่กว้างกว่าด้านล่างไง หลบหลบหลบ สีขาวมึงได้ตายอีกรอบแน่ส่งเคราะห์ให้ ไปที่ชอบที่ชอบไปเพื่อน ไปเลยไปเลย ที่ชอบที่ชอบอยากไปไหนก็เรื่องของมึง หลบหลบปล่อยอะไรของมึงเนี่ย หมานี่ก็เยอะจริงๆอ้าวตายไปมึง รำคาญละ มาสีดำมึง มาฟื้นอีกรอบ โอ้ย โอ้โหเพิ่งยิงไป 10% เอง เกิดอีกแล้ว สีดำนี้มันก็อึดจริงๆโอ้ยตาย โอ้ยสีขาวเดี๋ยวมึงได้ตายอีกรอบเดี๋ยว ได้มึงอยากตายอีกรอบใช่ไหม <laughs> สีขาวนี่ตายไป3รอบแน่ๆผมว่าสีดำกว่าจะตายอ่ะ โอ้ย ตายตายตาย เปลี่ยนปืนบ้างดีกว่า มีปืนอะไรบ้างเนี่ยแรงๆบาเลตมายิงเลยกัน เฮ้ ทะลุเท่าไหร่วะ โอ้ยโคตรเบา โคตรเบา เอ้ยปืนอะไรเด มีปืนอะไรแรงๆไหมเนี่ย มีปืนกระบอกเดียวเนี่ยแรงๆไปสีดำ สีขาวก่อนดีกว่าให้แม่งตายสักรอบ เฮ้ย เหนื่อยแล้วนะเว้ย เริ่มทนไม่ไหวพวกมึงแล้วนะ หมดความทนแล้วนะเดี๋ยวกดออกแม่งเลย50กว่าตัวไม่ถึง40กว่าตัว เฮ้ยหนีหนีได้รองเท้าแล้วเว้ยหนีหนีหนีโอ้ยติดตะโลยไอ้เชี่ยบอส ตอนนี้เลยก็ไม่ได้ โอ้ยตายอีกลืมกด F อีกไปวิ่งวิ่ง แม่งท่าเหี้ยของมึงเยอะวะ เยอะไปแล้วนะเยอะไปแล้วนะ โอ้ย เอ้ย โอ้ย โอเค มึงมา มึงมา ขึ้นมา โอ้ยติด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  แม่งต่อยท่าอะไรวะหยุดนิ่งเลยอะไม่ใช่สโลนะหยุดนิ่งเลยอะ สีขาวน่ะสีดำนำหน้าแล้วรอบนี้มึงตายมึงตาย มึงตายเอาสีขาวมาขวางอีกรักกันจริงๆนะพวกมึงเนี่ย สีขาวตายสักรอบกัน โอ้ย มาใครจะตายก่อนเข้ามาเลย ไป สีขาวตายแล้ว ต่อไปก็สีดำครับ คราวนี้ผมจะทำให้มันตายพร้อมๆกันเลยนะ มา10 9 8เรียกมาเลย กูจะทำให้มึงตายพร้อมๆกันแล้ว เอาให้มันเหลือสัก 10% นะ เกิดมาแล้ว มาเหลือสัก 10% ก่อน ค่อยตายมึงอะ โอเค ลงมายิงสีขาวครับรอบนี้ โอเค มันต้องตายพร้อมกันนะ แม่งตายโคตรไวไอ้สีขาวเนี่ย <laughs> ผมว่าต้องไปยิงสีดำก่อนวะ เหลือสัก 5% ไม่งั้นแม่งชุบมาใหม่แน่ เอาแม่งลงมากันแล้ว ไม่ใช่ มา ขอมึงสัก 5% ยิง พากูติดตะโลอีก เหลือ8แล้วเว้ย โอเค สีขาวมาขวางเรา เข้าแผนเลย เอาสีขาวต่อคราวนี้ <laughs> อย่าขวางดิไอ้ดำ คราวนี้มึงอยากตายเหรอ กูไม่ให้มึงตายหรอก กูจะให้ขาวตายก่อน <laughs> มึงตายยาก ใครๆก็รู้ โอเค เลือดสูสีกันแล้วครับ ขวางอะไรเนี่ยฮะ อย่าขวางขอร้อง ไม่สนใจพวกมึงหรอก อยู่ไหนบอส เดี๋ยวขึ้นไปหา สีดำอย่า เดี๋ยวแม่งตาย สีขาว อุ้ย อย่าขวาง อย่าขวาง สีขาวอย่าขวาง โอเค โอเค ยิงแพ็คคู่เลยกันคราวนี้ มาแพ็คคู่ใครอยากตายก่อน ใครขวางตายก่อนนะ <laughs> ตายดิ ตายดิ โอเค เลือดโคตรเท่ากันน่ะ ใช้พกก็ตายแล้วมั้ง หยาม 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 หยามครับ หยาม <laughs> โอ้ย รอด วู้ ชนะ ชนะเว้ย วู้ 1,200,000ครับ คะแนน 1,200,000 ลุยคนเดียว วู้ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ขอบคุณที่